รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ชื่นชอบการประดิษฐ์หรือซ่อมแซมทั่วไป อาจมีเทคนิควิธีการหรือเนื้อหาส่วนบุคคลที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่ไม่มีความรู้หรือประสบการณ์ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่างกี้ Channel นะครับช่างกี้ Channel Channel ของช่างกี้ใช่แล้ว ครับก็วันนี้ เป็น EP พิเศษนะครับ พิเศษนิดนึงคือ เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะกันนะครับ ว่าช่วงนี้ก็โควิดด้วยโควิด แล้วก็ เราไม่ว่างด้วยสำคัญคือเราไม่ว่างนะครับ แล้วก็ น้ำเพิ่งท่วมครับ ใช่แล้วเพิ่งท่วมแล้วหายท่วมแล้วตอนนี้กำลังจะท่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เหนื่อยกับการขนข้าวของนะครับ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็คือมีบ้านสองฝั่งนะครับ ก็คือ น้ำก็ท่วมมาถึง ก็บริเวณก็ ใกล้พื้นบ้านพอสมควรนะครับ ก็เลยย้าย ครับ ก็วันนี้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ บ้านน้ำท่วมหรือ บ้านใกล้น้ำหรือมีความเสี่ยงที่จะท่วมบ้านนะครับผมก็ หลักๆแล้วก็จะ ขนของขึ้นที่สูงนะครับย้ายรถย้ายอะไรไปจอดที่สูงๆนะครับ แต่ว่า มันจะมี บางอย่างที่ย้ายไม่ได้นะครับ สิ่งนั้นก็คือคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับผมใช่แล้ว ก็มันเขาต่อระบบน้ำยาอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันย้ายไม่ได้นะครับ ก็ แต่เรามีวิธีนะครับก็คือ ช่วย save แบบคอมเพรสเซอร์แอร์ก็คือ ระบบคอมเพรสเซอร์แอร์คือเป็นระบบปิดอยู่แล้วนะครับ ก็คือน้ำไม่สามารถเข้าได้อยู่แล้ว แต่ว่า มันจะมีพัดลม คอยร้อนใช่ ที่เวลาเปิดแอร์แล้วมันจะเป่าลมร้อนๆออกมานะครับ ก็เราจะ สามารถ save จุดนี้ได้นะครับ ก็คือเราจะไปถอดออกก่อนนะครับ ก่อนที่น้ำจะมาถึงนะครับ ใช่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศบ้านผมน้ำท่วมนะครับ ก็นี่คือมุมสูงครับที่บ้านน้ำท่วมนะครับผม ก็ แม่น้ำชีนะครับ ต้นกำเนิดจากชัยภูมินี่แหละ แล้วก็ ไหล ฝนตกเยอะนะครับ พายุเข้าแล้วก็ ล้น เข้ามาลำน้ำก่ำที่ว่าอยู่ใกล้บ้านผมนะครับ แล้วก็ เข้าท่วม จริงๆก็ท่วมในเมืองก่อนก็นานพอสมควรนะครับกว่าจะมาถึงบ้านผม แต่ว่าก็ผมก็มีเวลาย้ายของพอสมควร โอเค ผมก็ ทำการ ย้ายพัดลมไปแล้วรอบแรกแต่ว่าช่วงนั้นยุ่งมากก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อะไรนะครับ ผมก็ วันนี้ก็เลยอยากถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็คือใครที่บ้านยังไม่น้ำท่วมก็จะได้รู้ไว้นะครับ ผมก็ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันแล้วกันครับ วิธีการก็คือ อันดับแรกเลยนี่ครับเบรกเกอร์เราต้องมา ปิดที่เบรกเกอร์เราต้องดูก่อนนะว่า ตัวไหนเป็นแอร์นะครับ อย่างผมเป็นตัวที่เป็นแอร์แล้วก็สับเบรกเกอร์ลงนะครับ โอเคเรียบร้อย เราก็สามารถด้วยการ test เปิดแอร์ดูนะครับ นี่คือรีโมทแอร์ เราก็ลองกดเปิด หาเงียบ โอเคเงียบก็คือไฟไม่เข้าแล้ว โอเค ต่อไปเราก็จะไปกันที่ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับผม โอเคลุยครับ โอเคมาบ้านของเราแล้ว นี่เลยครับ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับผมโอเค ก็โดยที่เราจะทำการนะครับ ถอดเจ้าพัดลมตัวนี้นะครับออกมา โอเคด้วย พระเอกของเรา นี่เลยนะครับพระเอกของเราก็คือไขควงธรรมดาอันหนึ่งนี่เอง ก็ สำหรับท่านที่มีมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ใต้เบาะก็จะมีนะครับแบบนี้เลย โอเคเราจะมาถอดด้วยกันโอเคครับ ไปกันครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะมีนี่ฝาครอบ เราก็ถอดฝาครอบก่อนเลย น็อตประมาณ1ตัวนะครับ โอเค ถอดน็อตมา ใช่ไหม1ตัวไหม โอเค ออกมาแล้ว โอเค ผมจะ หงายฝาไว้นะครับ เอาน็อตใส่ไว้ ถ้าเพื่อนๆกลัวจำน็อตไม่ได้ก็ แยกๆไว้หรือเขียนจดห่อกระดาษไว้ก็ได้นะครับผมโอเคครับ โอเคนี่ก็คือไฟที่ต่อมา จากเบรกเกอร์นะครับผม เราก็ทดสอบจับเครื่องก่อน อย่าลืมท้ายดีก็เราต้องใส่รองเท้าไว้ด้วยนะครับผมปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ จับดูก็ไม่มีไฟรั่วไฟอะไรนะครับผม แล้วก็มาถอดกันเลย ถอดฝาบนเลยครับผมก็ เขาออกแบบมาให้เราถอดง่ายแล้วนะครับ ถอดเลย ตอนที่น้ำท่วมบ้านผมก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงตรงพัดลมนะแต่ว่าผมก็ถอดไปก่อนแล้วล่ะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ บ้านบางหลังนี่แบบท่วมสูงกว่าคอมเพรสเซอร์เลยนะครับ ก็ขอแค่มีไขควงแล้วก็ใครก็ทำได้ครับผม เพราะเขาออกแบบมาให้เราถอดง่ายแล้วนะครับ สำหรับบ้านใครที่ คอมแอร์อยู่สูงอยู่แล้วก็ ถือว่าโชคดีไปครับผมไม่ต้องทำอะไร เก็บของในบ้านอย่างเดียว ก็เราสามารถเรียนรู้ไว้นะครับเผื่อมีเหตุฉุกเฉินนะครับหรือว่า สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆนะครับเราได้นะครับผมที่บ้านใครอยู่เสี่ยงนะครับ โอเค ถอดเปิดฝา ฟรับโอเคถอดแล้ว วางไว้ นี่เลยครับพัดลม สายนะครับมานี่ปุ๊บ เขาก็จะมีปลั๊กนะครับ แล้วก็ทดสอบจับ โอเคไม่มีไฟช็อตโอเคถือว่าโอเคผ่าน ถอดมาเลยครับผม ล็อก น่าจะตรงนี้นะ ก็หน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ น่าจะกดตรงนี้มั้งกดตรงนี้แหละ แล้วก็ หามุมดีๆครับผมกดตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวมันก็ถูกล็อกของเขาเองนะครับ โอเคถอดมาแล้ว สายเขาก็รัดหนวดกุ้งไว้ ดึงออกมาเลย ออกไหม โอเคออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ชุดพัดลมนะครับจะมีน็อตยึดเห็นไหมโอเค แล้วก็มาขันออกนะครับ โอเคออกเดี๋ยว ไขควงเราต้องดีพอสมควรนะครับถ้าไม่ดีก็น็อตหัวน็อตอาจจะเสียหายได้นะครับ โอเค แล้วก็ จะมีน็อตอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าดีเราต้องมีไฟฉายนะครับ โทรศัพท์ไม่ได้มาโอเคผมมองเห็นอยู่ ขันเลยขันลงมาเลย น่าจะสองตัวนะเนาะ ข้างล่าง ระวังกดถูกใบพัดลมด้วยนะครับหาเหลี่ยมดีๆหามุมดีนะครับ นี่แล้วก็ขยับขยับดู ว่า มันมีน็อตกี่ตัวนะครับเช็คดูก่อนนะ ระวังอ่ะ มือของเราจะมาโดนตรงนี้นะครับแผงคอยเย็นนะครับคอยร้อนนะครับ แต่รังผึ้งจะล้มได้นะครับผม เราขยับหามุมหาเหลี่ยมดีๆนะครับ มันจะมีตรงยึดอยู่ที่ยึดอยู่ โอเคออกมาแล้ว เวลาออกมาระวังนะครับระวังจะขูดแผงคอยร้อนนะครับ ค่อยๆออกมา ระวังมันขูดนะครับด้านข้างด้านหลังนะครับระวังมันขูด ค่อยๆดึงออกมานะ หมุนใบพัดหามานะครับให้มันโอเคถูกมาแล้ว โอเค คอยร้อนผมก็อยู่ดีนะครับ ได้แล้วพัดลม ครับก็หลังจากที่เราถอดออกมา เก็บเจ้าพัดลมไปไว้ที่สูงนะครับพวกน็อต ต่างๆแล้วก็ ใส่ถุงนะครับถุงพลาสติกเก็บไว้นะครับ ใส่ถุงพลาสติกแล้วเก็บไว้ติดไว้กับพัดลมเนี่ยครับจะได้หาไม่ยากนะครับแล้วก็ ฝาครอบตรงนี้เราก็ปิดไว้เลย ปิดไว้ที่เดิม โอเคเรียบร้อย ก็หลังจากน้ำท่วมผ่านไปแล้วก็ประกอบก็ เหมือนเดิมครับเอาพัดลมใส่เข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊ก ขั้นตอนเหมือนกับตอนเราถอดครับผมก็เรียบร้อยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคก็จะเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝาก กดแชร์นะครับให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้ดูว่าการ เตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมต้องทำอะไรบ้างนะครับผมนี่ก็เป็นหนึ่ง วิธีการที่ช่วย save เงินของเราจะได้ไม่ต้องมีอุปกรณ์ไฟฟ้าพังนะครับผม ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆต่อไปก็ติดตามชมตอนต่อไปครับผม วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ